ภายใน ทั้งหมด โดยมีจำนวนผู้ต้องขัง
เรือนจำอำเภอแม่เสลียง ได้นำเจ้าหน้าที่มาเข้าที่รวมพลเพื่อฟังคำชี้แจง และดำเนินการตรวจค้นจู่โจมเป็นกรณีพิเศษเรือนจำอำเภอแม่
จ้างของกระทรวงยุติธรรม เรื่องการจัดระเบียบเรือนจำ เรือนจำอำเภอแม่เสลียงจึงได้สนธิกำลัง จากหน่วยงานภายนอก
หยุดติดต่อกันหลายวัน จึงได้สนธิกำลังระหว่างหน่วยงานภายนอกประกอบด้วยเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรแม่เสลียง ก็สถานการณ์ ในช่วงวันหยุดเทศกาล จึงขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เสียสละเวลา และมี
อย่าลืมทาน ทานเอ่อกระเพาะปลาครับ ได้ได้ยินเสียงท่านปอวุโส ขอบคุณมากท่านปอ